โอมสวัสดีครับพี่น้อง FC นกเขาใหญ่สายต่อดิน ผมมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่2เดือนกรกฎาคมนะครับวันอาทิตย์ ผมมื้อนี้ก็ สิมารีวิว มื้อนี้มีรีวิวให้เบิ่งว่าแม่นชานนะครับมื้อนี้สิมารีวิวเทิงชานเหรอว่าเทิงชานเทิงนกเพราะพอดีผมนำนก เข้าจากมาเล สองตัวครับโดนแล้วบ่ได้นำเขาเพราะว่า มาอยู่บ้านก็บ่ค่อยได้เล่น บ่ค่อยได้ออกต่อปานใด ช่วงนี้ก็เลยว่า ว่านเขาว่านหยังแล้ว มันถึงฤดูกาลต่อนกนะครับ ก็เลยเห็นนำเขาไว้ทาเล่น เดี๋ยวที่มารีวิวว่า นกมาฮอดมันเป็นแบบใดแบบใดครับ นำเขามาสองตัวครับมื้อนี้ นกเดินทางสองมื้อกับ2คืนนะครับบ่รู้ว่า รถส่ง นกกันเขาสื่อสารกันผิดพลาดแบบใด ผมก็ได้เปิดกล้องกันเดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนำกันนี่ครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ลูกซายหล่า Channel นั่นเลยครับกด Subscribe ให้นำแน่คันนั่นน่ะ คันผู้ใด ต้องการอยากรู้ ความรู้แบบใดก็สิ มาสอบถามกันได้ครับ เทิงชานเทิง เลี้ยงนกเหรอครับ อันใดฮู้ก็สิ บอกกันอันใดบ่รู้ก็สิถามผู้เพิ่นรู้มาบอกอีกทีหนึงครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนกเลย สำหรับนกนำเข้าก็บังโซด้วยครับเป็นผู้เป็นธุระจัดการนำเข้ามาให้ เดี๋ยวสิมาเปิดกล้องให้พี่น้องเบิ่งนำกันนี่แหละครับ มี สายหลังอยู่ เทิงกล้องมาให้ทีครับ พระเจ้าเสียวสายหลังมาให้ นี่ครับสายหลัง กล้องหนึงก็สินี่กล้องหนึงมันมีสองตัวเลยครับ แต่ว่าก็ดีแน่บางโซเพิ่นใส่น้ำใส่อาหารมาให้พร้อมเรียบร้อยเลย เพอนกมันเดินทาง ปกตินกมันต้อง2 มื้อกับ1 คืนครับฮอดห้องอ่ะอันนี้มันผิดพลาดแบบใดบุเพิ่นเดินทาง2 มื้อกับ2 คืนเลยครับนก ทางไหนวะ เบิ่งว่านกนำเข้าจากมาเลสิเป็น ลักษณะแบบใด มันสิงามบ่ ตัวนี้น่าจะเป็นนก ที่นกฝึกแล้วนะครับ อันนี้เป็นนกฝึกแล้ว อันที่ว่ามีเฉลยแล้วนกตัวนี้ เดี๋ยวผมใส่เสือกใส่สายลังกัน ต้องระมัดระวังนะครับคันรุดนี่ ไปอาลาดเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาบอกขึ้นชานกัน สายหลังอาจจะสั่นแน่จังไหมครับเดี๋ยวเขาจะ เปลี่ยนกันอีกที่ก็ได้เดี๋ยวรอเบิ่งอาการนกกัน เพราะตอนนี้นกมันเดินทางมาอาจ เมื่อยแล้วครับ เดินทางหลายมือจัด เดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวนึง โอ้นกไม่จะตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ อันนี้นกยืนชานพร้อมฝึกนะครับนกตัวนี้ อันนี้นกยืนชานพร้อมฝึกแต่ตัวนี้นกเขาฝึกลงดินลงหยังมาแล้วครับ โอ้สายหลังไหนสลับกัน อันนี้ไหนเป็นสายหลังไอ้ ตัวนั้น โอเคครับเดี๋ยวเครื่องห้องจะเปลี่ยนกันไหมกันเลย แข็งแรงดีครับปลอดภัยดี นก สองตัวแข็งแรงปลอดภัยดี นี่ครับอันนี้ตัวนี้สวยงามลายงามครับอันนี้เป็นนกลงดินแล้ว ตัวนี้ นี่ เบิ่งอาการนกครับ อันนี้นกเดินทาง2 มื้อ 2 คืนนะครับนกคูนี่ ขอบคุณบางโซที่เป็นธุระจัดการนำเขาให้ สำหรับอาจารย์ท่านใดแบบ มักสายมาเล่สายยังหีกอะ สำหรับอยากนำเขาเองก็ให้บางโซเป็น ผู้จัดการติดต่อนำเขาให้ได้ครับ เพิ่นก็สิเอาค่ากาแฟค่าหยังธรรมดา ค่ารถเฮาก็เสียปกติ นะครับ เบิ่งตัวนก นี่ครับ บางโซผู้เพิ่นนำเขาให้ อันนี้นก เขาเจ้าฝึกแล้วครับตัวนี้ ว่ามีเฉลยติดแล้วละแต่ว่าก็ท่านในหลายก็เป็นนกฝึกนี่แหละครับลงดินลงหยังเรียบร้อยแล้ว ลายสวยงามครับหาง บ่หักแต่ว่านกตัวนี้ เป็นนกยืนชั่นพร้อมฝึกครับ พอผมนำเขาสองตัวเลย ตัวนี้ก็สวยงามครับนกหนาทิ ทายคนแน่คนหนาน้ำๆอยู่ ก็นำมาไว้ถาเล่นในฤดูกาลนี้แหละครับ ว่านเขาว่านน้ำมาเลย เขาก็ พอได้ต่อนกต่อหยังเล่นเพราะห้องของ แบ่งทีมงานไปหมดแล้วครับบ่มีนกเล่น เอาไว้แอบเล่นพอได้ถือไปนำทีมงานแน่จากตัวครับ งามอยู่ครับนกสภาพสมบูรณ์เรียบร้อยดี เดี๋ยวสิมาอัปเดต ให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วครับนก นำเข้าจากมาเล ของก็มีดอกครับนกแต่ว่ามันทางท่านในพ่อเล่นเพราะมันเป็นนกหน่อยอยู่นี่ผมก็ผสมไว้อยู่สองคู่นี่เป็นลูกนกอยู่นี่ ตัวพีมันนั่น เก่งๆขายไปแล้วครับ ขายทีมงานเขาจะไปเล่นแล้ว มีอยู่สองคู่ นี่ ของก็เลยนำเขามาเล่นเอง นำเขามาเล่นเองจะเบิ่งจากสองตัว จึงได้ก็สิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับสำหรับนกนำเขาจากมาเล เราอาจารย์ท่านใดสนใจ ชานพวกชานก็ยังเฮ็ดคือเก่าแล้วครับนี่ เฮ็ดเองใส่เองพร้อมครับนี่ รับประกัน คันเฮาบ่ใส่มันก็บ่รู้ว่ามันดีบ่ดี ผมเฮ็ดเองใส่เองตลอดครับชานผม ทดลองแล้วว่าแบบใด สมควรเฮ็ดแบบใด ใส่แบบใดก็ เฮ็ดปรับปรุงให้พี่ให้น้องได้ใส่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าเขาสิมาอัปเดตนกอาการนกจังไดเป็นจังได อาจารย์ท่านใด มีข้อสงสัยหยังก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ อยากนำเขาอยากได้นกสายมาเลหรือติดต่อผู้ใดติดต่อผู้ใดก็สอบถามได้ครับเดี๋ยวผมให้ขอแนะนำให้ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับผม